นี่นะครับ วันนี้เป็นทริป วาเลนไทน์นะฮะวันนี้ผมมาครับคุณพี่นะฮะนาง ก็ วาเลนไทน์วันวาเลนไทน์คือวันอย่างคุณพี่
วันธรรมดา
วันธรรมดา วันนี้นะฮะเอาสองพี่น้องนะฮะก็เลยจะปากันห่อนนะครับ เพราะว่า เขาก็ มาตาม วิถีของคนโสดนะฮะ
อ่า
แต่ยังอันนี้มันน่าจะโสดน่าจะมีอยู่
ว่าไปเลยสุด
<laughs> นี่นะครับตอนนี้เขาก็ขับรถมากันถึงที่ แม่จันนะครับ ก็ แวะกินข้าวกันก่อนก็เลยมาแวะที่ ร้านลาบนี่นะครับแต่ผมบ่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็เลยมาแวะกินลาบที่แม่จันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป แอ่วคาเฟ่ชิลๆกันสักร้านหนึ่งนะ ก็ วันธรรมดานะครับวันวาเลนไทน์ก็วันธรรมดาเหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยว ไว้ติดตามบรรยากาศต่อไปนะฮะว่าเราจะพาทุกท่านไปแอ่วคาเฟ่กันที่ไหน เจ้มาทำ ตรงนี้
ถึงแล้วเจ้า เจ้าถึงแล้วเจ้า หกต้มนี่เป็นหมูมันก็
อ๋อก็ได้เหรอ
เอาแกงเอาหมูก็ได้เจ้า
อืมครับ
อ๋อเจ้า
<laughs> นี่นะครับ ช่วงนี้ อืม
เจ้า
นี่ครับช่วงนี้ก็ ร้านรวงก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็เลยว่า ทำให้หลายๆคนก็ยัง กลัวกับ โรคโควิดอยู่นะครับ เพราะว่ามันระบาดเยอะจริงๆแต่เราก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
ลุงเจลู่มันก็ ลู่มันก็
ลูกมาเอา จริงๆแล้วนะครับที่แวะร้านนี้ก็เพราะว่าเคยมากินแล้วเทื่อหนึ่งครับแต่เมิน เมินมากแล้วนะครับก็เลยว่าจะลองปิ๊กมากินว่าจะ อร่อยเหมือนเดิมบ่เพราะว่า ถือว่าเป็นร้านในตำนานร้านหนึ่งของแม่จันน่าจะนะครับสำหรับผมเพราะว่าผมเคยมากินเทื่อหนึ่ง ก็ถือว่าล้ำเนี่ย <laughs> สายลาบสายลู่นะครับนี่ อันนี้เห็นหันจะอี้นี่ หันจะอี้นี่ บ่ใจ แม่ยิงแบบมักอั้นมักอี้นะครับอันนี้มักลาบมักลู่อย่างเดียวครับ
อื ม
ตอนนี้ก็เริ่มหัดกิน ตอนนี้ก็เริ่มหัดกินเหล้าขาวยาดองแล้วนะ
โอ้โห
เพราะว่าจริงๆแล้วก็บ่ได้อยากจะกินเท่าใดนะครับแต่ว่า เราเริ่ม save cost แล้วนะครับ save cost เพราะว่า โควิดก็ระบาด <laughs> งบก็เริ่มบ่มีแล้วนะครับจากโอ๊ย จากเหล้าแดงนะครับก็ กลายมาเป็น เบียร์ อ้าวแล้วหลังๆมาเบียร์เริ่ม บ่ได้แล้วนะครับ <laughs> ต้องมาเหล้าขาว เมาดีเมาเร็วดีนะครับ โอเคครับระหว่างรออาหารเนี่ยเราก็ นี่นะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินสักพักสักครู่นะ ก็จริงๆแล้ว ผมว่าวาเลนไทน์เนี่ยก็สำหรับหลายๆท่านนะฮะก็อาจจะเป็นวันพิเศษนะครับเพราะว่า หลายๆท่านมัน
เจ้า
มีคู่ นี่ครับลาบหมูลาบหมูโซกองโซกอง
เอาโซโซโซ
นี่ครับลาบหมู นี่ อันนี้หน้ายังขมุนะครับกินลาบดิบะจาง กินจางอยู่ไหมเนาะ
กินจางอยู่จะไปกิน
จริงๆแล้ววันวาเลนไทน์นะฮะอาจจะเป็น วันดี พิเศษสำหรับ ใครหลายๆคนนะครับแต่ว่า อย่างของเขานี่ สายโสดโสดตลอดปีนะ
ฮึ่ม
เลย และเหมือนเล่นก็ เลยเหมือนเล่นกับการที่แบบว่าจะต้องไปซื้อ ช็อกโกแลตก็กุหลาบ เปาะตังกันซื้อลาบจดอยู่ถ้ามี ยาดองสักแป้งนี่จบ
เหมาะเนาะ
เหมาะเมา ปล่อยเขาพอดรักกันไป ตามนั่น
ตามนั่นเนาะ
คนจะมี คนในมันขึ้นเลยครับ คนมีคนในใส่ดังบนมันขึ้นตัวเอง แต่จริงๆแล้วอู้ถึงว่าการที่มากินเนี่ยสองคนเอ๊ะ กินมาหมดแน่นอนครับจานหนึ่ง เพราะว่ามันเยอะจริงๆต้อง มาหลายๆคนนะ ถึงจะหมด
จนใส่กลมมา
อันนี้แนะนำเลย แกงอ่อมหมูร้านนี้ครับเนาะเลย เอาไปมาคือว่า แกงอ่อมหมูน่าจะรู้สึกดีสุด แม่งอยากแบบฉลองแบบว่า กูโสดอะวาเลนไทน์กูโสด แต่ก็ทำมาได้นะเพราะว่าผู้ผม มีธุรกิจไป ฉีดวัคซีน ก็เลยต้องหักห้ามใจไว้เดี๋ยวคือส่งตัวแทนไปมอ
นะ
ลาบผมถือว่าโอเคเลยครับอร่อยต้องลองมานะฮะที่แม่จันเลยไฟแดงมาน้อยเดียว เส้นทางจะไปแม่สายนะครับเลยไฟแดงที่ มีซุ้มประตู <laughs> ต้องลองมาครับอยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับต้องพยายามดูเพราะว่ามันใกล้ไฟแดงมาก ลาบต้มกับหม้อ ต้มผมแบบ สุด เลย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ นี่แหละครับเขาก็ กินกันอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางต่อกันนะครับแต่ว่าปัญหาโลกแตกของเขานั่นก็คือ
ไปไหน
<coughs> ไปไหนยังพูดนะครับบอกพูดจะไปคาเฟ่ไหน ครับตั้งแต่เจียงไฮ้มาถึงแม่จันแต่ก็ยังพูดไปคาเฟ่ไหน ก็เลยว่าเดี๋ยวเขาก็อาจจะไปสุ่มเอาทางหน้านะครับเพราะเขา search มาตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่เจียงไฮ้นะครับ ก็ ไปรอดูแล้วกันนะฮะว่าเขาจะ พาไปคาเฟ่ไหนนะครับ ก็ ไปกันเลย นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็มาอยู่กันที่บนรถแล้วนะฮะ แต่ปัญหาคือ เรายังไม่รู้ว่าจะไปไหนกันนะครับ ก็ตอนนี้เขาอยู่บนถนน กำลังผ่านแม่จันนะเนาะ นี่นะครับ ขับไปแบบว่ายังไม่รู้จุดหมายนะครับ แต่น่าจะไปอันนั้นแหละ โบบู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 คาเฟ่บ้านน่ะ เปิ้นว่าเดี๋ยวถ้าเราเจอข้างทางเขาก็แวะเลยบ้าน ก็นะแต่ว่าอันนี้มันเกือบจะแบบ หรือว่า ตอนนี้เขากำลัง ได้ตีแล้วนะครับ คาเฟ่ที่เขากำลังจะไปนั่นชื่อว่า อย่างก็จะคนภูเขา น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่า จะเป็นจะได้นะฮะตอนนี้เขาขับรถเข้ามา ทาง เส้นที่ไปทางไล่ชีวิตฟงนะครับจังหวัดเนี่ยเข้าไป เลยไปแหม โอ้ยไกลมาก10 กว่ากิโลนะจากตีปากทางเข้านี่ อ๋อนี่ไงอันนี้เป็นแม่สลอง นะครับเดี๋ยวก็ เขากำลังเดินทางไปนะครับ ก็ เดี๋ยวถึงร้านจะได้นะเดี๋ยวเรากันต่อกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางขึ้นมากันเรื่อยๆนะครับ จะบอกว่า สมจือร้านเหมือนกันนะครับจือร้านว่าคนภูเขานะฮะก็ตอนนี้ขึ้นมา อู้สูงถือว่าสูงมากนะครับนี่ดูข้างทาง โห ก็คือดอยดอยหนึ่งนะแต่เดี๋ยวเราลองไปดู บรรยากาศร้านนะครับ จะเป็นจะไดนะเดี๋ยวเราก็จะไปสั่ง ของกินเล่นนะครับ เพราะว่าเขาจะ โอ้โห
โอ้ยมองแจ้งเลย
โอ้โห แล้วเขาไปหา ปีได้จะได้นะครับที่นี่นะครับ โอ้แม่ถ่ายเฉย นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะร้านคนภูเขานะครับ โอ้โห จะบอกว่าหนทางสุดยอดเหมือนกันนะครับ เกำลังเดินเข้ามาเดี๋ยวเราไปสั่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปสั่งของกินกันแล้วกันนะครับ แล้วก็จะไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูกัน โอ้โห จะบอกว่า เขาต้องสั่งกันก่อน ครับ นี่นะครับ เปิดเอา เอ็ดเย็นกันเลย ครับเขาก็สั่งเป็นทีมร้อยนะเดี๋ยวเราไปสอดตีนังก่อนนะครับ ดู ถือว่าคน เยอะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมา สอดตีนัง โอ้ตัวนี้ก็ดี นี่ก็ได้ครับ ไปเดินดูนะฮะบรรยากาศรอบๆร้านนะครับว่า สวยงามขนาดไหนจริงๆโอ้ต้องมาดูเองครับ โอ้โห นี่นะครับวิวนี่จะเป็น 360 องศาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าร้านนะครับตั้งอยู่ กลางดอย โอ้โห เพราะร้านตั้งอยู่กลางดอยเลยนะครับนี่ สุดๆนะฮะแล้วก็ มีพ็อปหลายๆอย่างที่ได้มาถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นโซนแคมป์นะฮะ แต่ว่าแคมป์แต่กับแคมป์เล่นนี่ผมก็ไม่รู้แต่เพิ่นเอามา เป็น prop หรือเปล่าไปดูกันนะ นี่ อาจจะช่วงตอนกลางคืนก็ได้เพิ่นอาจจะติดไฟนะครับ นี่แล้วทางนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำตั้งหลัง โห นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เรามาโอ้ยตอนเที่ยงนะครับมันเลย แดดรู้สึกร้อนมากเลยนะครับตรงนี้ แต่ว่าทางในนี่ถือว่าห่มนะครับเพราะว่ามันทำเป็น ฟิลนี่ครับขานะครับธรรมชาติ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ไป รอติดโต๊ะเลยดีกว่าครับเพราะว่า ระหว่างที่เรารอ ของกินนะครับ ระหว่างที่เรารอกาแฟนะ เราก็จะไปนั่งชิวๆกันเอ้ยหรือว่าจะไปเสาะถ่ายรูป นะโอเคครับ ฮ้อน สุดยอด เดี๋ยว ไปรอ
ห้องน้ำแบบว่าเข้าถ้ำเข้าถ้ำลงไปอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
นี่ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผม ที่เราจะต้อง กลับบ้านกลับจอเอ้ยอันนี้เปิดมี เรื่องกระต่ายด้วยนี่
ไหน
เนี่ยเห็นไหม นี่นะครับเปิดมีฟาร์มกระต่ายเล็กๆเลยโอ้ นะฮะว่า อยู่พุ่นเนี่ยพุ่นตัวหนึ่ง นี่มันอยู่ในหลุม นี่ครับนกกระต่าย อ่าฮะ นี่นะครับก็น่าจะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ร้านว่าคนภูเขานะครับแต่โซนนี้เป็นยังแปลงหมดแล้วนะครับกำลัง เหมือนจะปลูกดอกนะครับ โอเคครับสำหรับทริปนี้ก็คง ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะทริปวาเลนไทน์ว่าวุ่น ก็ใครที่สนใจอยากจะมาแอลนะครับเชิญมาได้นะฮะที่ อยู่ที่แม่จันแม่ดอยแม่สลองก็หาเนาะเขา
เออมาตั้งได้
มาตังนะฮะดอยแม่สลองนะครับก็ ลองมาแอลดูกันได้เพราะว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับ กาแฟก็อร่อยรสชาติดีมากเลยนะฮะแต่วันนี้ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่า แรงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามีงานต่อ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมาเหงาสตอรี่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ไว้มาถ่าย จิจิเล็มๆไว้แล้วกันนะเพราะว่า ก็บ่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าใดนะครับถ้ามีเวลาก็จะลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยครับ ครับแถมแหมน้อยนะฮะอันนี้คือ ผมคิดว่าน่าจะเป็น signature ของต่างร้านแหมอย่างหนึ่งนะ นี่นะครับต่างเดินมาห้องน้ำนี่ ทำไมถึงเป็น signature นะครับมาดูนะฮะ ห้องน้ำคือ เดินลง นี่นะครับต้องเดินลงเหมือนเขาวงกตสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่แล้วก็ขึ้นมาจะเจอ ก็พักเหือกนะฮะ จริงๆนี่ช่วงนี้นี่ เก็บกินได้เลยนะครับกำลังปรุง โอเคครับ ฝากเพลงนะนี่ แหมสะพานไม้ไผ่นะ อุ้ยมันมีรถรับส่งด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูรถรับส่งสักเล็กน้อยหนึ่งนะฮะ